เขามาเบิ่งข่อยได้เนี่ย
<laughs>
สำคัญตัวเองอีกอะ
ดูนะพี่ๆเพื่อนนะคนแบบมากันแบบเยอะมากๆนะพี่จุดนี้นะเป็นจุดที่ว่า มีวัยรุ่นหนุ่มสาวนะที่มากันเยอะแยะมากมายจริงๆนะทุกคน กั้งคันจ้องมานะ ถึงขั้นกั้งล่มมานะบางคนนะถึงว่าแบบน่าจะมารอตั้งแต่ ช่วงเช้าๆนะ แต่ว่าตอนนี้ก็เป็นช่วงเวลาประมาณเย็นๆแล้วล่ะก็อีกสักพักก็คงมืด สถานที่ท่องเที่ยวแห่งนี้เป็นสถานที่หนึ่งที่ว่ามีผู้คนมากมายนะ เป็นไม่ว่าจะเป็นวัยรุ่นเองก็ตามนะมาเดินมาเที่ยวที่นี่เยอะมากๆนะวันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งผมก็เลยได้ถือโอกาสพาพี่ๆเพื่อนมาชมบรรยากาศนะแล้วก็พา บ่าวเบลลี่มาเที่ยวนะทุกคนก็เลยพาแวะมาดูชมบรรยากาศตรงนี้ ผมรู้สึกว่าผมอยู่คู่กับผู้คนนับนับหมื่นนะอยู่ตรงนี้นะ อันนี้คือสยามสแควร์พี่น้องมันเกิดยังขึ้นครับผมป๊าดที่เด้อ คนพอบันหลายหักหลายแน่แท้นี่เขาเจ้ามายังบ่าวบิลลี่ ฮะเขาเจ้ามายัง
สงสัย สงสัย
เจ้าเห็นบ่ป๊า
สงสัยเขามาเบิ่งข่อยเขาว่าแรงงานลาวมาจากบ้านนอก
ด
<laughs> บริโนว่า
อันนี้นะพี่น้องมันหลายแห่งนี้นะ มาไม่ได้ เมื่อก่อนเมื่อก่อนคือหลายได้คนคือหลายได้ใส่ บรรยากาศกันนะ
หรือว่ามีลาล่ามาบ่
ดาราโมแมนเจ้าบ่
เออลาล่าแรงงานไปจ้ะ
<laughs> นะทุกคนอันนี้คนเยอะมากๆนะพี่พี่ อยู่ที่สยามสแควร์นะ ป๊าด เยอะแยะมากมายนะไม่รู้ว่า มาทำอะไรกัน นะพี่พี่เพื่อน เยอะจริงๆครับผม ตรงนี้แทบไม่มีที่เดินเลยนะพี่พี่เพื่อนนะ โอ้ นี่นะครับอันนี้เยอะจริงๆครับพี่พี่เพื่อน จนแบบโอ้โหแน่นจนไม่มี ที่จะเดินแล้วนะพี่เพื่อนดูนะ ผมไม่ทราบเหมือนกันนะว่ามามาทำอะไรกันนะพี่เพื่อนนะแต่ว่าบอกได้เลยว่า เยอะจริงๆน่าจะมีแบบ ไอ้อันนี้มาเปล่าดารามาเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกันทุกคนแต่บอกได้เลยว่าอันนี้คือ เซ็นทรัลนะทุกคนเซ็นทรัลเวิลด์นะ เป็นสถานที่ที่ วัยรุ่นเยอะที่สุดเลยก็ว่าได้นะพี่เพื่อนโอ้โห อันนี้มันสุดยอดจริงๆนะพี่เพื่อน อ๋อ ดูนะพี่เพื่อนนะ ดูนะพี่เพื่อนมาเยอะแยะมากมายจริงๆโอ้น่าจะมีแบบ ดารานะ โอ้ คนอะไรขนาดนี้สถานที่จะไม่มีบอลอยู่เลยได้นี่ คือหลายเกินแท้
สงสัยเขามาเบิ่งข่อยได้เนี่ย
<laughs>
สำคัญตัวเองอีกอะ
ดูนะพี่ๆเพื่อนนะคนแบบมากันแบบเยอะมากๆนะที่จุดนี้นะเป็นจุดที่ว่า มีวัยรุ่นหนุ่มสาวนะที่มากันเยอะแยะมากมายจริงๆนะทุกคน เป็นอีกสถานที่หนึ่งที่ว่า ใครๆก็มาเดินกันนะอีกเส้นวันวันนี้น่าจะเป็นวันแบบ พิเศษด้วยแหละนะ น่าจะเป็นวันพิเศษเพราะดูจากลักษณะนะ บางคนถึงกับถือร่มมาเลยนะพี่ๆเพื่อน ถือร่มมานะเพื่อ ไม่ให้ตัวเองโดนแดดนะทุกคนคือถึงขั้นนี้แล้วนะ อันนี้มันสุดยอดจริงๆ เออใช้คำแบบไม่ถูกเหมือนกันนะ แต่บอกได้เลยว่ามาที่นี่สุดยอดมากๆนะพี่เพื่อน เจ้าเคยเห็นคนหลายประมาณนี้อยู่บ่
บ่เคยเห็นคนหลายปานนี้จักเทื่อ
อ๋อก็เจ้ามากันยังกันเราก็เดียวเลยหลายครั้งหลายเนี่ยนี่เคยว่าน่าจะเป็นดาราเนาะ
มาจุ่มกัน คิดว่ามีดารามานะ
เจ้าว่าบ่ เพราะว่ารู้สึกว่าคนมันหลายเกินไง
หรือว่ามีการ
ทำแบบมาอย่างลินเขาเจ้าคือจะบอกมาหลายปานนี้ แม่นบ่ล่ะ
แม่นแล้ว
เพราะว่าต้องมีแบบดาราหรือว่ามีแบบ ผู้ที่แบบจังไรล่ะ มีแบบอย่างนั้นเนาะ เพราะว่ามันต้องมีแบบ <coughs> น่าจะมีแบบพวกดาราหรือยังสักอย่างเลยที่มานี่นะ
แม่นแล้ว
คอยว่านะ แบบน่าจะเป็นแบบ มา เที่ยวหรือมาอย่างไรพวก <coughs> รู้สึกแบบลายแห้งเลยนะคนน่าจะเป็นหมื่นเหมือนกันนะจะว่าบอกว่าทุกคนบอก แบบ
คนนับหมื่นไงนี่
แบบมาเบิ่งน่าจะเป็นแบบ ดาราแบบไอ้คอนเสิร์ตเนาะมาหลินมา
แม่นอาจอาจจะเป็นเนาะ
บางคนถึงขั้นกั้นกั้นคันจ้องมานะ
ครับ
ถึงขั้นกั้งล่มมานะบางคนนะถึงว่าแบบน่าจะมารอตั้งแต่ ช่วงเช้าๆนะ แต่ว่าตอนนี้ก็เป็นช่วงเวลาประมาณเย็นๆแล้วล่ะก็อีกสักพักก็คงมืด
อืม
สถานที่ท่องเที่ยวแห่งนี้เป็นสถานที่หนึ่งที่ว่ามีผู้คนมากมายนะ เป็นไม่ว่าจะเป็นวัยรุ่นเองก็ตามนะมาเดินมาเที่ยวที่นี่เยอะมากๆนะวันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งผมก็เลยได้ถือโอกาสพาพี่ๆเพื่อนมาชมบรรยากาศนะแล้วก็พา บ่าวเบลลี่มาเที่ยวนะทุกคนก็เลยพาแวะมาดูชมบรรยากาศตรงนี้ ผมรู้สึกว่า ผมอยู่คู่กับผู้คนนับนับหมื่นนะอยู่ตรงนี้นะ สถานที่แห่งนี้นะเป็นสถานที่สยามนะ ลองดูนะครับมาดูอีกมุมนี้นะ ดูนะครับเยอะมากๆขนาดไหน คน มากันเรื่อยๆนะยิ่งมากันแบบ เรื่อยๆเลยมาแบบโอ้โหยิ่งอยู่ยิ่งเยอะขึ้นเยอะขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆถือว่าเป็นอีก สิ่งหนึ่งนะที่ผมอยากให้คนมามาดูว่า ถึงแม้จะคนเยอะแค่ไหนแต่ทุกคนก็ยังมีความเป็นระเบียบนะ มีความระเบียบดูไม่ว่าจะเป็นพื้นนะ เป็นพื้นต่างๆนะคนเยอะแน่ขนาดนี้แน่นอนครับมันคงจะไม่สะอาดนะแต่ว่า ทุกคน รักษาความสะอาดดีมากนะใครมาก็ดูแลความสะอาดก็คือกินแล้วก็สามารถเก็บไปทิ้งอะไรได้นะก็ถือว่าสุดยอดมากๆถึงแม้จะมีผู้คนมากมายนะแต่ว่าอยู่เมืองไทยนี่ผมผมชอบอย่างหนึ่งก็คือความเป็นระเบียบของเขานะ ความเป็นระเบียบ ความระเบียบความเป็นอยู่นะที่ดีมากๆเพราะอะไรเพราะว่าทุกคน <coughs> มาอยู่ที่นี่เยอะแยะมากมายนะหลายหลายคู่หลายคนหลายสัญชาติแต่ว่าพื้นที่ นะครับพื้นที่ต่างๆนะเอเรียต่างๆยังคงไว้ความสะอาดนะเหมือนเดิมนะก็ถือว่าเป็นอีก เรื่องราวหนึ่งที่อยากมาเล่าให้ฟังแล้วก็เป็นอีกเรื่องราวหนึ่งที่อยากมาให้เห็นว่า สถานที่ท่องเที่ยวแห่งนี้คนเยอะ แยะแค่ไหนแต่ว่าสิ่งที่ขาดไปไม่ได้ก็คือสิ่งที่ทำให้เห็นก็คือความสะอาดนะและก็ความเป็นระเบียบนะทุกคน ดูนะ ไม่รู้ว่าเขามากันตั้งแต่กี่โมงแล้วทุกคนจนถึงกั้งร่มเลยนะใช้ร่มถ้าเป็นภาษาบ้านผมก็เป็นจ้องนะ ใช้เพื่อป้องกันแดดนะ ถึงขั้นนี้แล้วนะทุกคนแล้วก็บางคนอาจจะรอ ดูนะครับตรงนั้นจะเป็นลานนะน่าจะเป็นหน้าคอนเสิร์ตนะพี่ๆเพื่อนนะบางคนไปรอตรงนั้นนะกั้งร่มรอน่าจะตั้งแต่หัวหัววันนะ ก็ถือว่าสุดยอดมากจริงๆนะ เป็นอีกสถานที่ที่แบบ บอกได้เลยครับเป็นวันธรรมดาก็เยอะแต่เป็นวันพิเศษแบบนี้อย่างเช่นวันนี้น่าจะเป็นพวกเกี่ยวเกี่ยวกับพวกเส้นเล็บนะเสียเล็บหรือว่าดาราต่างๆมานะก็เลยทำให้ผู้คนแน่นหนาค่อนข้างที่จะแน่นหนามากๆนะ ดูนะครับ ผู้คนเยอะจริงๆบอกได้เลยว่า เยอะเกือบทุกจุดนะ อันนี้คือเป็นโซนที่ว่ามีการแสดงนะการแสดงจะอยู่ตรงนั้นนะ เป็นการแสดงนะน่าจะเป็นคนที่แบบ ดารานั่นแหละทุกคนก็วันนี้ก็พามาดูนะ ก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ ใครมาเมืองไทยนะก็คงพลาดไม่ได้สถานที่ท่องเที่ยวแห่งนี้เนาะก็คงต้องได้มาสักครั้งหนึ่งแหละสักครั้งหนึ่งก็คือต้องได้มาสถานที่ท่องเที่ยวแห่งนี้เพราะว่ามันเป็นจุดที่รวมวัยรุ่นนะ สยามสแควร์เนี่ยผมเชื่อนะหลายๆคนก็วัยรุ่นทางฝั่งไทยนะถ้าพูดไปใครๆก็ต้องรู้นะเพราะว่ามันเป็น ค่อนข้างที่จะมีชื่อเสียงในด้านเกี่ยวกับทำทำคอนเทนต์ต่างๆนะหลายๆคนไม่ว่าจะมาทำคอนเทนต์ต่างๆก็จะเลือกเป็นสถานที่ท่องเที่ยวแห่งนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นการสัมภาษณ์ นะครับการสัมภาษณ์ต่างๆนะที่ผมเห็นนะก็ส่วนใหญ่ก็จะเลือกเป็นสถานที่ท่องเที่ยวแห่งนี้ซะมากกว่านะดูนะครับนี่ดูมาดูโซนนี้นะ โซนนี้ก็เยอะเหมือนกันนะจะเกือบเกือบเยอะเยอะเกือบทุกทุกจุดเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นจุดนี้แล้วก็จุดนู้นนะครับจุดนู้นก็ผมพาทุกคนเดินมาแล้วนะครับ เยอะเกือบทุกจุดเลยเพราะว่ามีการแสดงอยู่ด้านหน้าผมนะ ด้านหน้าผมนี่จะเป็นการ <coughs> ศิลปินนะจะมาแบบเกี่ยวกับการแสดงต่างๆนะทุกคนนะก็ประมาณนี้แล้วกันนะทุกคนก็พามาดูนะที่นี่เกือบโอ้โหบอกได้เลยว่า เกือบเกือบไม่มีที่เดินนะทุกคน <laughs> ก็ยังดีนะยังแบ่งช่องบาเรียนะเป็นช่องบาเรียเล็กๆนะไว้สำหรับเดินนะก็ถือว่ายังยังมีความเป็นระเบียบอยู่นะครับสำหรับคนที่แบบ อยู่ในแบบสถานที่ที่มีคนเยอะๆอย่างนี้แต่ว่าก็ยังมีความเป็นระเบียบนะก็ยัง แบ่งช่องที่ไว้สำหรับคนเดินนะพี่ๆเพื่อนนะก็ถือว่าสุดยอดมากๆนะ คนไหนอยากมาก็สามารถมาได้นะครับนั่งรถไฟ <coughs> พี ที เอส นะรถไฟ พี ที เอส มาลงอยู่ที่สถานีสยามแล้วก็ ลงมาเลี้ยวซ้ายแล้วก็เดินเข้ามาเลยนะทุกคนก็จะเห็นสถานที่ท่องเที่ยวแห่งนี้นะทุกคนนะสามารถมาได้เหมือนกันนะ สถานที่ท่องเที่ยวแห่งนี้มันเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ว่า ทุกคนส่วนใหญ่นะวัยรุ่นส่วนใหญ่ก็มาเดินกันมาเที่ยวกันนะเกือบทุกวันเลยนะครับก็สามารถมาได้นะแต่วันนี้มันจะเป็นวัน หนึ่งสัปดาห์มันจะมีวันหยุดครั้งหนึ่งก็เลยทำให้แบบสถานที่ท่องเที่ยวแห่งนี้แบบคนเยอะด้วยแล้วก็มีแบบทางดารานะ ดารามาด้วยอะไรด้วยก็เลยแบบทำให้สถานที่อย่างนี้แออัดไปด้วยผู้คนมากมายนะ พี่เพื่อนนะสังเกตดู ผมบอกได้เลยว่าอยู่ที่นี่นะไม่รู้ว่าสัญชาติไหนต่อสัญชาติไหนนะเยอะมากๆนะอยู่ที่นี่ก็ถือว่าเป็นอีกสิ่งที่หนึ่งที่ผมอยากให้เห็นอีกมุมหนึ่งแล้วกัน อยากให้เห็นอีกมุมหนึ่งว่าจุดจุดหนึ่งเป็นยังไงนะครับพี่เพื่อนนะ แล้วก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับจุดนี้ก็จะเป็น จุดนี้ก็จะเป็นที่ขายของนะเป็นขายของขายอะไรต่างๆนะไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้านะสามารถมาช้อปปิ้งได้นะสวยมากนะพี่เพื่อนนะค่อนข้างที่จะสวยมากจริงๆนะ คนไหนสนใจก็ไม่อยากเที่ยวตรงนี้ไม่อยากอยู่กับ ผู้คนมากมายอย่างนี้นะครับก็สามารถมาเดิน ตลาดนะก็จะใช้คำว่าเป็นตลาดที่เล็กๆนะ ขายเสื้อผ้านะทุกคนก็มีสวยงามเยอะแยะมากมายนะถ้าสนใจก็สามารถมาเดินเที่ยวถ้าเราเหนื่อยตรงนี้แล้วเหนื่อยกับการดูกันอะไรก็สามารถแวะมาซื้อเสื้อผ้าสวยๆงามๆอย่างนี้ได้นะทุกคนก็ถือว่าดีมากๆนะ ไป <coughs> แล้วไอ้ข้างหน้าผมนี่ก็เป็นสถานีนะสถานีรถไฟฟ้านะทุกคนก็รถไฟฟ้า พี ที เอส นะสถานีรถไฟฟ้า พี ที เอส แล้วก็ด้านข้างก็จะเป็นห้างสรรพสินค้านะก็จะมีของกินมากมายนะครับนี่ดูนะ ผมให้ดูมุมนี้ถ้าเรามองอย่างนี้ไป ถ้าคนไหนไม่เคยมาก็จะงงนะมองไปก็จะเห็นแบบผู้คนเยอะแยะมากมายมากๆนะคนนับหมื่นที่อยู่ตรงนี้นะพี่ๆเพื่อนนะลองมากันได้ครับที่สยามนะสยามสแควร์นะพี่ๆเพื่อนนะ อากาศเย็นๆอย่างนี้ลองมาเล่นมาเที่ยวมาเก็บชมบรรยากาศที่นี่ได้นะครับที่เดียว วัยรุ่นส่วนใหญ่นะครับวัยรุ่นประเทศไทยนะครับก็จะมารวมตัวกันที่นี่ส่วนใหญ่เยอะมากๆนะครับนะไม่ว่าจะเป็นวันปกติ แล้วก็วันที่มีดารามายิ่งเยอะนะครับนะเป็นวันปกติก็เยอะนะครับเพราะว่ามันเป็นสถานที่ที่ว่า หลายๆคน ให้ความสนใจนะไม่ว่าจะเป็นวัยรุ่นเองก็ตามไม่ว่าจะเป็นชาวต่างชาติเองก็ดีนะครับคลิปนี้ก็คงไม่มีอะไรมากมายนะแวะมาให้ดูบรรยากาศแวะมาให้ดู ความ ความเออเป็นระเบียบความเจริญของเมืองไทยนะทุกคนก็เป็นอีกสถานที่ท่องเที่ยวหนึ่ง ที่ใครๆมาก็คงพลาดไม่ได้นะทุกคนนะคลิปนี้ก็ ขอจบเพียงเท่านี้กันแล้วกันนะทุกคนนะคงไม่มีอะไรมากมายไปมากกว่านี้นะครับทุกคนก็อย่างที่ทุกคนเห็นแล้วครับที่ผมพาทุกคนมาก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวแห่งหนึ่งและผู้คนเยอะแยะมากมายจริงๆนะ ผู้คนมีหลายรูปแบบหลายสัญชาตินะครับที่มาอยู่ตรงนี้ใครๆมาก็บอกได้เลยว้าวว้าวว้าวเพราะว่ามัน สวยงามแล้วก็ ผู้คนเยอะแยะจริงๆนะคลิปนี้ผมก็ขอจบไปเท่านี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับทุกคนไปแล้วทุกคนบ๊ายบายครับผม